ถ้าเกิดว่าเยติ VS เสืออะไรจะโหดกว่ากัน ถ้าสนใจมังกรกดไลค์ติดตามคอมเมนต์ไม่งั้น ใครยังไม่มีมังกร MeU มีนะ เนื่องจากผลเสือเพิ่งได้ rework มาใหม่เนี่ย ความโหดของมันก็น่าจะไม่เป็นรองเยติแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นก็มาดูกันว่าสองผลนี้อะไรจะโหดกว่ากัน ส่วนตัวคิดว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละเอาจริงแล้วถ้าสู้กันเนี่ยมันแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเลยนะ ว่าจะสู้ยังไงเผ่าอะไรแล้วก็ combo กับอะไรบ้างนะแล้วส่วนตัวคิดว่าผลเสือก็มีข้อเสียอยู่บ้าง เพราะร่างธรรมดาของมันเนี่ยแทบจะทำอะไรเยติไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยแหมมันก็เป็นเสือธรรมดาเหมือนตัวเก่านั่นแหละ แต่พอมันกลายร่างปุ๊บก็รู้สึกหนาวขึ้นมาทันที สู้เยติได้สบายเลยเลยนะ บางทีอาจจะชนะเยติขาดลอยเลยด้วยซ้ำ เพราะคนเล่นเยติกากเหรอฮะ เปล่าไม่ใช่หรอกเอฟเฟกต์เสือแม่งสวยเกินโทรศัพท์กระตุก <laughs> สรุปงั้นก็คือผลปีศาจนี้ก็เท่ากันเลย มันอยู่ที่คนเล่นคนแพ้ก็กากนั่นแหละ แล้วเพื่อนๆคิดว่าสองผลนี้อะไรโหดกว่ากัน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะ